ทอีีเดยิ่น้ามาเอาเนาะเกเอานาะเกเนาะเาะอะไร้าเนี่ก็อาไเลย่ะเยหนึละเยาไปแล้วจิ้มว่ะเยไล้วดึงอ๋ออันนี้ดึงออกไหหรือว่ามันเป็นชิ้นอะไรครับออนี้เป็เพชรต่อเลย hỏi nhà hỏi nhà hỏi nhà đi nhà hỏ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 i โอเรอืมฮานิ่งฮะโอเรอ๋อนี่เยเน่